ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เราก็มีบอนสี เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันนะครับครับ ที่เห็นอยู่นี้กระถาง5 ครึ่งนะครับผมนะครับ คือเลกาซี่นะครับผมนะครับ เลกาซี่มีมาแบ่ง2กระถางนะครับผมนะครับ เลกาซี่นะครับ กระถางละ250 บาทนะครับผมนะครับเลกาซี่นะครับ ครับอันนี้น้องยุบตัวไปครับผมนะครับ จริงได้มาพร้อมกันนะครับผมนะครับ เลกาซี่นะครับผมนะฮะกระถางละ200อันนี้กระถาง6นะครับผม250นะครับ ส่วนกระถางนี้ก็ ป้ายสวยป้ายดีเหลือเกินนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของลูกค้านะครับผมนะครับ ผมซื้อมาก็นานแล้วครับผมนะฮะ F มานะครับเลกาซี่นะครับผมนะครับ กระถางละ250 บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะฮะ ดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับนะ ตัวนี้อย่างก็ดาราลายไฟเลยนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้แบ่ง250 บาทนะครับผม250 บาทเป็นดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับศิลาหุ้มทองนะครับอันนี้หลอดใหม่นะเป็นหน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับ หน่อของต้นนี้นะครับว้าว <laughs> อัษฎาวุฒิเอาอะไรมาให้วันนี้เนาะ ครับผม ไม้สุดตัวไปนะครับผมนะครับ แล้วผมคิดว่าเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะฮะ ทุกคนอาจจะคิดว่าไม่ใช่นะครับผมนะครับ แต่ผมคิดว่าใช่ครับ ก็เลย ด้นหน่อยครับ <laughs> เป็นหน่อนะครับผมนะครับหน่อสิ แม่ ก็ไม่เหมือนศิลาหุ้มทองเอาซะดีเดียวนะครับ เนี่ยครับ หลอดใหม่เขามีเม็ดชมพูมาเนาะ เป็นลูกไม้แล้วกันนะครับ150 บาทหน่อนี้นะครับผมนะครับผมแยกจากแม่ต้นนี้นะครับผมแม่แบบยังไม่โมเลยนะครับผมก็เลยหักเปาะนะหักเปาะแล้วก็ดูแล้วนะไม้เมล็ดแล้วกันนะครับ150 บาทหน่อนี้นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกของเฮียโอ๊ตนะครับผมนะครับ คือเป็นหน่อนะครับผมแล้วผมหาไม่เจอนะครับ นะเป็นทศกัณฐ์ นะครับเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับ ทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับแบ่ง700 บาทนะครับผมทศกัณฐ์นะครับเป็นหน่อแล้วก็ลงหัวมีเขี้ยวเพียบเลยนะครับผมนะครับอันนี้ผมแบ่งให้ไปทำนะครับผมนะครับทศกัณฐ์ หุ้มทองนะครับผมนะครับเป็นไม้เมล็ดทศกัณฐ์นะครับผม แต่แม่อยู่กับเฮียนะครับผมนะฮะ ก็ไม่รู้ไปถึงไหนเนาะผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าถามเฮียว่า ได้ต้นแม่ไปนะครับอันนี้เป็นหน่อแล้วผมหาเขาไม่เจอจู่ๆเขาก็โมอีกนะฮะ ก็เดินไปเจอ แล้วก็เลยนะ ทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับคือ ไม้ ทศกัณฐ์กับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ น่าจะไปจดชื่อกันได้แล้วนะครับผมนะครับแต่คราวนี้จำนวนผมมีต้นอีกต้นนึงก็คือเขาติดดอกนะครับก็เลยเก็บไว้นะฮะเดี๋ยวไว้ผ่านะครับผมแต่ด่างสวยสู้ต้นนี้ไม่ได้นะครับนะฮะต้นนี้700นะครับผม700 บาทนะครับผมนะครับ ก็ ต้นแม่ของเฮียโอ๊ตโคตรสวยเลยนะครับผมคือเหลืองทองแบบนะแล้วเม็ดสีนะครับทศกัณฐ์นะครับผมนะฮะ ก็ เม็ดอาจจะใหญ่นะเพราะว่าผสมกับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ700 บาทนะครับ ก็จริงๆแล้วตัวนี้พร้อมทำจำนวนเลยฮะเพราะว่าผมรู้ว่าหัวเขี้ยวเพียบเลยนะครับอันนี้ก็ แบ่งได้เลยนะครับผมนะ700ต่อมาก็เป็นไม้เหลืองนะลูกค้าไม้เหลืองนะฮะไม้ป้ายเหลืองนะครับผมนะครับ ไม้ป้ายเหลืองนะครับผมนะครับ เป็นฝักเดียวกับเพชรอมตะนะครับผมแต่เป็นไม้เมล็ดคือพ่อค้าได้มาคือในนามไม้เมล็ดนะครับ ก็ไม่อยากจะฝืนนะฮะเพราะเพชรอมตะก็คล้ายๆกันนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาท ขายความสวยนะครับ กระถางนี้ก็150 บาทลูกค้านะครับ150 บาทเหลืองทองเลยครับผมนะฮะครับเหลืองทองแล้วเม็ดสีนี่ก็สวยนะครับผมนะครับอย่างกระเทพศิรินเลยนะครับผมนะครับเหมือนกันนะครับผม เอ้ยคล้ายกันกับขอประทานอภัยคล้ายกันกับเทพศิรินนะครับผม แต่ความเขียวจะเข้มข้นกว่าและเม็ดสีจะละเอียดนะครับดูสะดือดีครับผมนะครับ150 บาทนะครับผมตัวนี้อย่างเก่งเลยนะครับผมนะชั้นใบโคตรดีเลยนะครับ150 บาทนะครับนะฮะมีมาแบ่ง3กระถางนะครับผมนะครับนะฮะไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้ด่างเหลืองนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับหน้าสวยๆนะครับผมนะครับหน้าสวยๆด่างสวยจริงๆนะครับผมนะครับ250 บาทน้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมนะครับน้องอยู่ในกระถาง6 250 บาทนะครับผมนะครับอันนี้เหลืองทองส้มเลยติดเทนนะครับผมนะครับ แอบมองยามข้างบ้านนะครับเลยสวยนะ <laughs> นะ250 บาทไม้โตแล้วด้วยนะครับเลี้ยงอีกแป๊บเดียวนะครับผม เลี้ยงอีกแป๊บเดียว ต่อมาเป็นเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับเกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะลูกค้าผม นะผมขายไปผมก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นเกาะเกร็ดคือ ผสมกับเกาะเกร็ดนะครับแต่บางท่านก็นะบางท่านก็คือบางท่านนะครับ แต่ผมก็เอาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมสบายใจนะครับผมกระถางนี้นะครับหน้าจึ้งๆนะครับผม250 บาท สมัยก่อนหน้านี้นะตอนนี้ก็ยังแบบ แข่งหน้าม่วงกันอยู่เลยนะครับตอนนี้ม่วงมานะครับผมนะครับม่วงมานะฮะมาไหนไม่รู้นะครับ <laughs> 250 บาทเอาตามแบบ ความชอบนะครับผมอย่าไปฝืนนะครับเลี้ยงไม้นะครับผมนะครับก็คือเกาะเกร็ดเนี่ยครับผมนะครับนะ จะเป็นแผงก็ว่าไปประมาณนั้นนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นอุยตาย เอาผมขายหน่อนะ ขวัญสิรินะครับผมหน่อนี้นะครับ250 บาทนะครับผมขวัญสิรินะครับนะฮะใบออกจะหอกนะครับผมแต่ไม่หักนะครับผม นะดูสะพานดิครับก้านสะพานนะครับผมสวยมากเลยสะพานดำนะครับผมนะฮะสะพานไม่ใช่สะพานไม้ไผ่นะครับ250 บาทไม้ทำจำนวนได้แล้วล่ะนะครับผม เนี่ยต้นแม่สุดไปนะครับผมจริงๆ ถ้าใคร เอาต้นนี้ไม่ไหว ต้นรองมีนะครับแต่ผมไม่ได้ยกมานะครับผมต้นรอง150 บาทนะครับผมรอง150 บาทขอดูได้นะครับขวัญสิรินะขวัญสิรินะครับผมเป็นอีกหนึ่งหน้านะครับขวัญสิริจักผมว่า ผมเห็นอยู่ 2-3 หน้านะครับผมแต่นี่เป็นไม้กัดสีขวัญสิรินะครับผมน่าจะเป็นแบบ เนาะ กับ อะไรอ่ะ อันไหนจำไม่ได้ละ อ่ะไม้เมล็ดนะครับผมบอกว่า ไม้เมล็ดอะผมซื้อต้นนี้มาโคตรแพงเลยนะครับซื้อจาก แบงค์สั้นนะครับผมนะครับคือเขาไปไลฟ์สวนของแบงค์สั้นแล้วผมก็ F มาปีกว่าแล้วนะครับผมแล้วทำจำนวน ได้ต้นเดียวลูกค้า คุณลูกค้าลองคิดดูแล้วกันชิ้นผ่าต้นนี้ผมได้ต้นเดียวนะครับผม นะฮะ เห็นอยู่ต้นเดียวนะครับ ก็ แบ่ง450นะครับผม นะแต่ถ้าเกิดว่าจอมต้นนี้ ร่วม2-3 เดือนแล้วนะครับผมเดี๋ยวว่าจะดูรื้อดูนะครับแล้วก็ลองฝืนทำอีกสักหน่อยนะครับไม่รู้ว่า ใกล้จะได้ทำหรือยังนะครับแต่ผมได้ต้นเดียวผมแบ่งนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ ไม้ตัวนี้หัวใหญ่ครับผมนะครับโพไซดอนนะครับผมดำปิดเลยนะครับผมแล้วก็ด่างด้วยนะดำแล้วก็ด่างเธอซุดนะครับผมเธอซุดนะฮะผมก็ บอกเธอว่า เอาไงดีไหม จะไปหรือไม่ไปเอา90 บาทนะครับผมโพไซดอนนะครับผมนะต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมคือต้นนี้นะฮะ คือพี่เขาเอาไปทำแล้วนะครับผมนะครับแต่ก็ยังฝากเลี้ยงไว้นะวันศุกร์ก็จะเดินทางไปที่อยุธยานะครับผมแต่ผมมีต้นเล็กให้นะครับผมมีทั้งหมด6ต้นนะลูกค้าต้นละ180 บาทนะครับผม180 บาทนะครับผมนะครับคือเขาเรียกว่าฝักไม่ใช่ฝัก เป็นแม่เดียวกันนะครับผมนะครับแต่ต้นนี้ ไปแล้วครับผมนะครับ ไปอยู่กับเจ้าของที่แท้จริงนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะกระถางละ180 บาทนะครับผมนะครับโตขึ้นก็ นี่แหละประมาณนี้นะครับผม จริงๆอะน้องต้นเนี้ยนะฮะ อายุ7 8 8 เดือนไปแล้วล่ะนะครับผมนะครับแล้วหัวใหญ่นะฮะ กระถางละ180 บาทนะครับผมนะครับมีหลายสีนะลูกค้านะครับมีหลายสีนะครับผมจริงๆตัวเนี้ย พาสเทลยังไม่มานะครับผมนะฮะเพราะว่าผมเลี้ยงนอกตู้นะครับผมนะครับคือจะเหลืองทองซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ตอนเนี้ยพอชิ้นผ่านะเราดูได้เลยนะครับผมชิ้นผ่าเราดูได้นะครับกระถางละ180 บาทนะครับผมนะครับเรื่องหน้านะครับผมนะครับ หน้ายังไม่ค่อยมาบางต้นก็หน้ามานะครับผมแต่รับประกันว่าเทพจัดนะครับผมพ่อสิทธิโชคนะครับผมเอาต้นเล็กไปเลี้ยงนะครับผมนะครับต้นเล็กไปเลี้ยงนะครับ นะฮะกระถางละ180 บาทนะครับผม180 บาทนะครับผมเปิดซ้ายเปิดขวาเปิดพาสเทลนะครับผมนะต้องดูใกล้ๆนะครับผมพาสเทล เนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับ เนาะ ครับผม ดูนะฮะ ครับ ตัวนี้ติดแผงนิดๆนะติดคล้ายๆต้นนี้นะฮะคล้ายๆต้นนี้จะติด 180 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ขายแล้วตัวเนี้ยนะ ทีแรกผมนึกว่าทองล้นฟ้านะครับไม่ใช่ทองล้นฟ้า ศิลาหุ้มทองนะครับสุดตัวไป หลอดมาล่าสุดนะครับ รับน้องไปเลี้ยงนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับผมศิลาหุ้มทองแผงกระถางนี้นะฉ่ำโปดเลยนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นซับประสานนะครับผมซับประสานนะครับกระถาง8นะครับซับประสานนะฮะ กระถาง8แบ่งอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะครับซับประสานนะครับ ต่อมาก็นี่อีกหนึ่งหน้านะครับผมนะครับ นี่ก็ซับประสานนะครับผมนะครับซับประสาน นะฮะแบ่งอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับออปติมัสก็ กระถางนี้นะครับกระถาง8หมดเลยนะครับผมเพิ่งขึ้นตั้งแม่หมดแล้วนะครับผมนะครับใครแบ่งก็แบ่งนะครับออปติมัส 1,500 บาทนะครับผมนะครับ ออปติมัส 1,500 บาทกระถาง8นะครับผมนะครับช่ำๆออปติมัสนะครับผมออปติมัสนี่ก็ 1,500 บาทนะครับผม ส่วนศิลาหุ้มทองนะครับหน้าม่วงนะครับผม 1,950 บาทนะครับผม 1,950 บาทกระถางนี้นะครับ หรือว่าไม่ไหวไงก็ตัวนี้มาใหม่นะครับผมนะครับ กระถาง8เหมือนกันนะลูกค้ากระถาง8เหมือนกันนะแต่ดูเธอจะ สีจะคมเนาะ คมเอามากๆเลยนะครับผมนะครับ นะฮะ กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับผม 1,600 บาทนะครับนะฮะ ก็อันนี้เป็น ดาราแผงผมนะครับอ่ะกระถางนี้นะครับ นะฮะกระถางนี้นะครับไม่ใช่ดาราลายไฟนะลูกค้าเป็นดาราแผงนะครับดาราแผงนะครับแต่บางคนก็ นะบางคนก็บางคนนะครับผมไม่ว่าแต่นะครับกระถางนี้เขาขายกันเป็นพันนะลูกค้า ผมแบ่ง700ถ้วนนะครับผมนะต้นนี้ผมแบ่งเหลือเก็บนะครับผมเก็บผมจะทำนะครับผมอันนี้ก็เขาเรียกว่าอายุเท่ากันนะครับผมนะครับกระถางนี้แลแข็งแรงมากเลย โหลดใหม่นะเปิดสถานพบเลย700 บาทนะครับเหลือกระถางเดียวที่แบ่งได้นะครับผมนะครับ กระถางนี้ ยังไงก็ต้องทำนะครับผมนะครับขอไว้แล้วกันนะ หรือว่าใครจะเอาต้นนี้นะครับผมนะครับ นะฮะแม่เดียวกันนะ แต่ต้นนี้มี2ต้นคู่นะคุณลูกค้าต้องไป นะต้องไป แยกเอานะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่350นะครับผม2ต้นคู่นะครับผมนะครับ2ต้นคู่เดี๋ยวต้องไปแยกเอาเขาอยู่ติดกันจัดนะครับผมไม่กล้าแยกเขากลัวเขาแบบช็อต ครับต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะครับผมนะครับเงาจันนะครับผมเงาจันนะครับเงาจันนะครับผมนะฮะกระถางนี้นะครับ300 บาทนะครับผมนะครับ เงาจันกระถางนี้นะครับ250 บาทนะครับผม250 บาทเงาจันนะครับผมนะครับ250 บาทนะครับ ทองสยามลูกค้าทองสยามกระถางนี้แผงนะผมว่านะครับเพราะว่าแผงเพราะหน้าแดงเปิดมา200 บาทนะครับผมทองสยามนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้บ้างนะครับ ครับกระถางนี้นะครับนะ1,950นะครับศิลาหน้าม่วงนะครับอันนี้1,600 บาทนะครับผม1,600 บาทเธอแบบ สวยเข้มข้นเลยนะครับ1,600 บาทกระถาง8นะครับผมศิลาหุ้มทองแผงอ่ะ หรือถ้ายังไงก็เอาหน่อนะครับ เป็นหน่อของต้นนี้นะลูกค้าเป็นหน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับ ก็ นะ หน่อก็โยงเนี่ยใบนี้โยงนิดนึงนะลูกค้าเดี๋ยวต้องไปไล่ฟอร์มมานะครับศิลาหน้าม่วงนะครับผมนะครับศิลาหน้าม่วงนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่700 บาทนะครับเป็นหน่อครับผมเป็นหน่อ700 บาทนะครับผมศิลาหน้าม่วงนะครับ700 บาทนะครับ ก็ Sunset Sky นะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับ แบบเต็มฟอร์มเลยนะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับผมนะครับ 1,500 บาทนะครับผม 1,500 บาท Sunset Sky กระถาง8นะครับ นะฮะเป็นตัวเทรนอยู่ปัจจุบันนี้เลยนะครับผม ตัวม่วงแดงนะครับผมม่วงแดงป้ายแบบป้ายม่วงเข้มนะครับผมนะครับ1,500 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นพุทธคุณนะครับผมพุทธคุณหน้าแดงนะครับผมนะครับ มาวันนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับผม 2,200 บาทกระถาง8นะลูกค้าพุทธคุณหน้าแดงนะครับแม่พันธุ์นะครับผมเอาไปทำจำนวนนะครับผมนะครับนะฮะได้น้อยได้มากนะครับตามไซส์นะครับพ่อค้าก็ F มาอีกทีนะครับผมนะครับขอกำไร100 200นะครับผมนะครับ 2,200 บาทนะครับผม 2,200 บาทพ่อค้าปิดประมูลมา 2,000 ไม่รวมส่งพ่อค้าเอามาแบ่งนะครับผมนะครับแบ่งนิดแบ่งหน่อยเพราะว่าค่าจัดส่งของพ่อค้ามีแค่30 บาทสำหรับท่านที่โอนนะครับผมสำหรับท่านที่ปลายทางก็คือ50 บาทนะครับผมนะครับอันนี้เป็น พุทธคุณหน้าแดงนะครับหน้าที่แบบ ยังมีจำนวนน้อยนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น เทวาอภิรักษ์นะครับผมเทวาอภิรักษ์ตัวนี้หน้าโคตรสวยเลยนะครับ810 บาทนะครับผม810 บาทนะครับผมกระถาง6นะครับ810 บาทนะครับผมนะครับเทวาอภิรักษ์นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น กระถางนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นแสงจันทร์นะครับผมนะครับแสงจันทร์นะครับผมนะฮะ หลอดใหม่กำลังดันออกนะครับผมนะหลอดใหม่กำลังดันออกนะครับ แสงจันทร์นะครับผมนะครับ 2,900 บาทนะครับผม 2,900 บาทแสงจันทร์กระถางนี้นะครับ นะครับ 2,900 บาทนะครับนะฮะพ่อค้าก็ F มานะครับก็เอามาขึ้นไลฟ์นะไม่ได้เอากำไรมากมายนะครับ กระถางนี้เป็นซับพูนผลเป็นตัวหน้าแดงหน้าเข้มนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่120 บาทนะครับผมน้องอยู่ในกระถาง6นะครับผมซับพูนผลนะครับผมนะครับ ก็ชื่อเป็นอะไรที่ไพเราะนะฮะ เกสรพรหมลินนะครับผมเกสรพรหมลิน 1,500 บาทนะครับผมนะครับ ออปติมัส 1,500 บาทนะครับผมนะครับมีอยู่3หน้านะครับผมออปติมัสนะครับออปติมัส อันนี้อีกหนึ่งหน้านะครับผมฉ่ำๆนะครับผมกระถาง8ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะฮะ ครับอันนี้เกาะเกร็ดหน้าม่วงนะครับผมหน้าม่วงนะครับหน้าม่วงออกทองนะครับผมนะครับกระถางนี้150 บาทนะครับผม150 บาท ผีตาโขนนะครับผมผีตาโขน300 บาทนะครับผมผีตาโขนไซส์ใหญ่ๆนะครับผมผีตาโขนนะฮะใครยังไม่มีนะครับ300 บาทนะครับ กระบี่เมืองเพชรนะครับนะฮะ มณีเมืองเพชรนะครับผมนะฮะไม้นะฮะไม้ใบหอกนะครับผมนะครับ ครับกระถางนี้แบ่ง250 บาทนะครับผมนะครับ มีอยู่3ต้นนะครับแต่ต้นนี้ ได้350นะครับผมนะครับสวยจัดเลยฮะ กระบี่เมืองเพชรนะครับผมอันนี้ก็250 บาทนะครับผมนะครับ250 บาท ครับเงาจันทร์กระถางนี้250นะครับผมนะครับมีต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมนะครับที่ว่า300บาทนะครับผมนะครับมีต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมเพราะว่าค้าได้มาราคาสูงนิดนึงนะครับผม ต้นนี้ก็250บาทนะครับผม250บาทนะครับเงาจันทร์นะครับผมอยู่ในกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด200บาทนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ200บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูใบหอกสัก 4-5 ต้นนะครับผม ครับเพชรบ้านปทุมนะครับผมกระถางละ90บาทนะครับผมเพชรบ้านปทุมนะครับ <coughs> พ่อค้าไร้มืดเลยนะ ครับอันนี้เป็นใบหอกนะครับผมหอกกระเบนนะครับผมนะครับ น้องจะติดป้ายนะครับผมติดป้ายนะฮะ ติดป้ายทุกใบครับผมนะครับติดป้ายทุกใบนะฮะ เม็ดสีก็สวยนะครับผมทรงกระเบนนะครับผมนะครับผมแบ่งต้นรองนะครับผมแบ่งต้นรองนะฮะแบ่งต้นรองนะครับ ดูนะฮะ ต้นรองของเขานะครับผมนะครับทรงใบแล้วก็เม็ดสีแบบนี้นะครับ กระถางละ300บาทนะครับผมนะครับ300บาทนะฮะน้องเป็นบอลป้ายนะครับผมนะครับเป็นบอลป้าย แล้วเผอิญว่าเราเลี้ยงนอกตู้นะฮะก็จะป้ายน้อยหน่อยนะครับผม คุณลูกค้าก็และอย่าง เนี่ยครับผมอายุก็6 เดือนขึ้นแล้วนะสองกระถางนี้นะครับผมนะครับ นะฮะกระเบนด่างนะครับผมนะฮะกระเบนด่างนะครับแบ่ง300บาทนะครับเอาไปทำจำนวนได้เลยนะลูกค้าคุณลูกค้าอันนี้พ่อค้าบอกเลยว่ามีหัวแล้วแล้วก็หัวใหญ่พอสมควรนะครับสามารถทำจำนวนได้เลยนะครับนะฮะแบ่งกระถางละ300บาทต้นใหญ่เดี๋ยวพ่อค้ารอทำเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้ายังไงก็แบ่งต้นเล็กไปนะครับต้นนี้นะครับอันนี้ด่างสวยนะครับผมนะกระเบนเหมือนกันนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งเป็นหน่อครับผมเป็นหน่อของต้นใหญ่คุณลูกค้า เป็นหน่อของต้นนี้นะครับแต่สวยกว่านะครับสวยกว่าแม่นะครับ กระถางนี้แบ่ง150บาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น พระอินทร์นะฮะพระอินทร์แปลงกายนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ นะครับแบ่งอยู่ที่300บาทนะครับผมนะฮะหรือว่าเอาต้นหน่อไปนะครับผมนะครับพระอินทร์แปลงกายนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับน้องก็มีสะโพกนะลูกค้าสะโพกและกระดูกดำนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่180บาทนะครับผม180บาทนะครับ อันนี้ผมมาเลี้ยงนอกตู้นะครับอ่ะ อันนี้เป็น สุวรรณสอนนะลูกค้าสุวรรณสอน250บาทนะครับผมพร้อมหน่อนะลูกค้าสุวรรณสอน250บาทนะครับพร้อมหน่อนะฮะ ต่อมากระถางนี้นะครับนะกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดกระถางนี้ แบ่งให้อยู่ที่200 บาทนะครับผม200 บาทนะครับผม200 บาท นะครับดำนินนะครับผมนะครับเป็นใบหอกนะครับผมนะฮะ ดำนินเลยตอนนี้มีอยู่4ใบกับอีก1หลอดนะครับผมนะครับ แข็งแรงนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงนอกตู้นะฮะต่อมาไม้กระดูกม่วงนะครับผมนะใบหอกนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่180 บาทนะครับผม180 บาทนะครับกระดูกม่วงหอกนะฮะหายากนะครับผมนะครับเนี่ยครับขวัญสิรินะครับผมนะขวัญสิรินะขวัญสิริแบ่ง150 บาทนะครับผมกัดสีแล้วนะครับผมน้องกัดสีสวยแล้วนะครับเขาขายกันอยู่แพงนะครับ ขวัญสิริเป็นไม้ที่กัดสียากนะครับแต่กัดสีแล้วนะสวยมากครับผมนะครับ150 บาทนะครับนะมีจำนวนอยู่นะครับผมหลายกระถางอยู่นะฮะ นี่ก็ไม้เมล็ดนะลูกค้าไม้เมล็ดนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่180 บาทนะครับผมไม้ของ เฮียชัยนะครับผมนะครับ180 บาทนะครับ ครับยังไงก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตระกูลยักษ์นะครับผมนะครับตระกูลยักษ์ ยักษ์ปล่อย180 บาทนะครับผมนะครับ ใบหอกนะครับผมนะครับอันนี้ก็ คล้ายๆอสูรโลกันนะแต่เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ นะฮะ180 บาทนะครับผมนะครับอันนี้ก็อีกต้นนะฮะอันนี้มีหน่อแล้วนะครับผมนะครับ ขอ200 บาทนะครับผมนะครับตัวนี้มีหน่อแล้วนะฮะ200 บาทนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เป็น ของสวนนาคานะครับผมนะครับสวนนาคานะครับกระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับผมนะครับแบ่ง200 บาทนะครับผมใบหอกนะครับใบหอกด่าง เขาขายกันหลายตังค์นะครับผมนะฮะแต่ผมแบ่งเท่านี้แล้วฮะ ครับกระถางนี้ใบหอกนะครับผมนะฮะ200 บาทนะครับผม ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ฮะเราเลี้ยงนอกตู้นะครับผม นะฮะ นี่ก็เป็นไม้แบบหัวใหญ่มากเลยครับ ไม้กัดลายนะครับ ผมแบ่งแนวนี้นะใบเดียวคุณลูกค้าอย่าคิดมากนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่200 บาทนะครับผมนะเอาไปทำจำนวนได้เลยครับไม้หัวใหญ่ๆนะครับนะถึงจะมีใบเดียวนะครับผมนะครับก็ต้องไปไล่ฟอร์มมาหน่อยนะครับผมนะ ก็จะกัดลายประมาณนี้นะครับกระถางนี้แบ่ง200 บาทนะครับผมครับวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับวันนี้วาจาใดพูดจาอะไรผิดพลาดไปกราบขอประทานอภัยนะครับผมนะครับ นะฮะ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ